โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นะคะได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายในหน่วย หรือว่า Unit School อบรมให้ความรู้การช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ทุกนาย เพื่อที่จะเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆได้โดยได้มีการให้ความรู้สาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาลการสอนและทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติอีกด้วยเพื่อให้ได้รับความรู้ความชำนาญในอันที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงทีและเนื่องจากที่ผ่านมาหากผู้ประสบเหตุไม่ได้รับการช่วยเหลือและปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลจะมีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพราะว่าการทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดถูกต้องที่สุดถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะที่จะทำให้ผู้บาดเจ็บมีชีวิตรอดต่อไปค่ะ